หนึ่งประเด็นลึกลับ
สามเรื่องเล่า
จากสามมุมมอง ผมมิสเตอร์ป๊อปคอร์น
ผมมิสเตอร์เจสัน
ผมมิสเตอร์แซดเราจะพาคุณพิศวงไปด้วยกัน ในรายการ Threemisterry
สวัสดีครับพวกเรา Threemisterry เราเป็น podcast ที่จะนำเสนอในเรื่องราวของความลึกลับ ในแต่ละ EP เราจะหยิบยกประเด็นลึกลับขึ้นมาหนึ่งประเด็น เราจะนำมาพูดคุยกันใน3มุมมอง โดยผมมิสเตอร์ป๊อปคอร์นจะนำเสนอในแง่มุมของความเชื่อในแบบไทยๆ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เจสันครับ ผมจะนำเรื่องลึกลับของต่างประเทศ มาเล่าสู่กันฟังครับ
ส่วนผมมิสเตอร์แซดจะหยิบยกเรื่องต่างดาวและเรื่องราวอวกาศนะครับ มาพูดคุยกัน
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบฟังในเรื่องราวของความลึกลับ เราทั้ง3คนขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา Threemisterry